กราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อพี่น้องพวกบายเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะสาวเงินขอกราบสบายดีเนาะ สบายดี FC เบิดทุกทุกท่านเนาะ ว่าอยู่ฝั่งใดสาวเงินขอกราบสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปลงแต่โดนๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวเงินกา อยู่ไฮ่อยู่นาหั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพ่อพี่น้อง หลังจากสิบ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนเนาะเนื่องจากว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลงนี่ก็คือ แบบว่าบ่มีคนเข้าเบิ่งนะพี่น้อง ว่าง่ายๆคือแบบท้อใจนี่เนาะแบบเมื่อยนะพี่น้อง เวลาถ่ายคลิปลงเนาะกว่าสิได้คลิปหนึ่งมาก็บ่ง่ายต้องเสียเงินค่าเน็ตเนาะค่าต้าลงไป อีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย อันโหลดคลิปลงไปเนาะ อันเอาคลิปลงไปก็ได้เสียเงินอีกเนาะพี่น้องได้เสีย ค่าเน็ตอีกเนาะ เราถ่ายมาได้คลิปหนึ่งก็บ่ง่ายพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเฮาเวลาเฮาเอาลงได้ก็บ่มีคนเบิ่งเนาะมี FC เข้ามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเงินก็ท้อใจหลายเนาะ FC เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นหายไปไสพ่อแม่พี่น้องบ่มี FC คอมเมนต์แล้วก็บ่มี FC ให้กำลังใจนะ คนติดตามของสาวเงินตอนนี้พันพันปลายเนาะ พันสองร้อยกว่าคนพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าเวลาสาวเงินโพสต์คลิปลงนี่ บ่มีคนเข้าเบิ่งพี่น้องบ่ถึงขนาดว่าบ่มีจักคนเนาะแต่ก็มีอยู่แต่บ่ถึงร้อยคนพ่อแม่พี่น้องเลยสาวเงินก็เลย ท้อใจแหละท้อใจหรือว่าเมื่อยใจแหละเนาะบ่มีคนเข้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ส่วนว่าไผอยากเบิ่งคลิปหยังเนาะสาวเงินเฮ็ดได้สาวเงินก็สิถ่ายคลิปลงเนาะสามารถคอมเมนต์บอกสาวเงินได้ว่าเฮ็ดคลิปแนวใดแบบใดเนาะอยากให้สาวเงินเฮ็ดหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะสาวเงินก็ถ้าสาวเงินเฮ็ดได้สาวเงินก็สิเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อเนาะฝากเป็นแรงกำลังมุกกำลังใจแรงบันดาลใจให้สาวเงินเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะฝาก สาวเงินโพสต์คลิปแล้วก็ฝากเข้าไปเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้สาวเงินเนาะ เป็นกำลังใจต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หากะผ่านแต่คนติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนชั่วโมงคนเบิ่งยังบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังถือว่าหลายเติบพอสมควรเนาะชั่วโมงคนผ่าน กว่าสิผ่านกฎ YouTube ได้มันก็บ่ง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถึงก็ บ่ได้ถ่ายคลิปพอปานใดช่วงนี้เนาะอีกอย่างก็บ่ได้บ่ได้ค่อยไปไสหั้นนะมีแต่มุมเก่าอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าส่วนสาวเงินบ่ได้ไปไสหั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิถ่ายอิหยังลงจั่งซี้นะบ่มีแนวถ่ายเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ มันค่อนข้างที่จะถ่ายยากหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันบ่มีมือกล้องเนาะตั้งกล้องไว้ก็แม่นอยู่แต่มันค่อนข้างที่จะบ่เห็นคักหั้นนะสาวเงินก็ บ่ได้ถ่ายลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เวลาโพสต์คลิปก็คือว่าบ่มีคนเบิ่งสาวเงินก็เลยท้อใจเนาะ โพสต์คลิปลงมีคนเบิ่งแบบ ประมาณสามสิบสี่สิบคนประมาณนี้นะพี่น้องมันบ่มีบ่ถึงร้อยเนาะแต่จริงๆแล้วคนติดตามสาวเงินฮอดพันปลายเนาะ สาวเงินก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็คิดอยู่ว่าตัวเองยังเฮ็ดคลิปบ่ดีเนาะยังเฮ็ดคลิปบ่ดีแต่ก็ยังบ่โลนใจ FC ทุกท่านที่พอเข้าไปกดติดตามกดอัน กดเข้าไปเบิ่งในคลิปของสาวเงินเองเนาะพ่อพี่น้องส่วนใดก็มุมเก่าๆที่สาวเงินถ่ายลงเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังพ่อพี่น้องเงินแล้วเขาแล้วน้ำมีแต่อยู่ไร่อยู่นาแหละปลูกผักแล้วก็ เฮ็ด อยู่เฮ็ดกินตามปกติตามเคยแหละหาอยู่หากินหาขุดกบขุดเขียดเนาะหาควายหุ่งควายหอยไปซั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้สาวเงินก็ สิมาขอขอบบุญขอบคุณ FC คือเก่านะพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งไทยพุ่นเนาะ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาเนาะพ่อพี่น้อง FC เพิ่นโอนมาแต่โลนั่นแหละแต่ว่าสาวเงินหากับเมื่อเอาเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเมื่อเอาอัน น้ำเมื่อในเตียงเนาะเมื่อเอาน้ำเอื้อยใบเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าไอ้เตียงเพิ่น อันไปเฮ็ด ไปถ่ายคลิปอันไหนเพิ่นบ่มีเวลาว่างเนาะ อันนี้ก็เป็นจำนวนเงินเนี่ยก็สามพัน สามพันสามร้อยบาทเป็น จำนวนเงินสามพันสามร้อยบาทก็คือมีสองคนเนาะพ่อพี่น้องขอขอบคุณ ขอบคุณ FC สองคนนะที่เพิ่นโอนมาให้สองสองเจ้าพี่น้องไอ้เงินนี่ก็ เจ้าหนึ่งก็คืออัน สองพันบาทเนาะพ่อพี่น้องที่เพิ่นเคยโอนเงินมาให้สาวเงินให้เนาะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นให้พ่อพี่น้องเลยสาวเงินขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอขอบคุณ FC หลายๆเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะขอขอบบุญขอบคุณมันเป็นอย่างยิ่งเนาะพ่อพี่น้องเลย คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพ่อพี่น้องเลย สาวเงินขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างหลวงหลายเนาะที่เพิ่นคอยสนับสนุนที่โอนเงินมาให้สาวเงินมาโดยตลอดเนาะคอยช่วยเหลือเพิ่นโอนมาให้ เป็นค่าวัดเติมเงินเติมเงินนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเนาะ อ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างหลวงหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ขอให้เป็นร่ำผลรวยเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ผู้หนึ่งเนาะพี่น้องสองพันบาทนี่ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะพ่อพี่น้อง หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคือหนึ่งพันเป็นเงินบาทเนาะพี่น้องสามร้อยคือเงินกีบหนึ่งแสนกีบพ่อพี่น้องเลย อันนี้เป็นเงินกีบเนาะเพิ่น เอ้ยใบเพิ่นบ่มีเงินบาทให้ก็เลยเอาเงินกีบเนาะพ่อพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทั้งสองท่านเนาะ ผู้หนึ่งพันอันพันสามอีกผู้หนึ่งนั่นสองพันบาทพ่อพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณ เนาะนี่ ขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างลงได้เนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคือสาวเงินว่าหั่นแหละเนาะ ก็ขอให้ รักษาสุขภาพไว้เนาะพ่อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวแล้วบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นหนาวหรือบ่เนาะช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าบ้านสาวเงินนี่ตั้งแต่แล้วเข้ามาแล้วพี่น้องก็หนาวเนาะหนาวแท้หนาวว่าลมอู่ อู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ลมเนาะแล้วก็หนาว หนาวเย็นจิจ้อยพ่อแม่พี่น้องกลางคืนมาแฮงหนาวเนาะ บรรยากาศก็หนาวขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้ FC ทุกๆท่านเนาะ ให้เพิ่นรักษาสุขภาพนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่งอยู่เลินเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนาวแฮง แต่ว่าสาวเงินก็สิเอาให้อ้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเงินอันนี้ก็ สาวเงินก็สิเก็บไว้พันหนึ่งเพราะว่าสองพันนี่น่ะสาวเงินสิให้อ้ายเพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นไปแก้เพื่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแก้เพื่องเนาะเอารถไถนาหรือว่ารถอีแตนเฮานี่แหละ ไปแก้เพื่องมาไว้ให้งัวเนาะไปแก้อยู่หน้าคนอื่นพุ่นแหละมาไว้ให้งัวอยู่ห่างไว้ห่างอยู่หน้าสาวเงินเองเนาะ รถตีนแตกพ่อแม่พี่น้องรถไถเนี่ยมันหัวเนาะทำอิฐมันหัวรู้ว่ามันแตกหั่นแหละ แล้วเพิ่นก็เลยแก้เฟืองยำมาเลยพี่น้องตีนมันก็เลยเพพังมาเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเปลี่ยนแต่หึงไงเนาะ ตีนรถไถแตกเพิ่นก็เพิ่นบอกว่า ตีนหนึ่งพันเก้าเนาะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทก็ใช้เพิ่นสองพันบาทได้เนาะพี่น้อง เพิ่นเอาไปซื้อ สาวเงินก็ยังเหลือเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยสิเก็บไว้ซื้อบัตรเติมเงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเงินก็ เอฟ ซี ฝากมาอยู่ก็เรื่อยอยู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาช่วยแต่ว่า มัน ค่อนข้างที่มีอัน อิหยัง อันใช้จ่ายหลายพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องก็สาวเงินก็เจ็บเป็นหลายเนาะหรือว่าเจ็บเป็นเรื่อย เด่นบ่อยมากพ่อพี่น้องเอ้ย เจ็บเป็นเรื่อยหั้นแหละ สาวเงินก็เลยไปหาหมอก็หลายเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอก็หลายเทื่อหลายที่เนาะช่วงนั้นก็อ้ายเป็นก็ให้อ้ายไปหาหมอเนาะเงินที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ให้พ่อเพิ่นไปซื้อโทรศัพท์หรือว่าซื้อมือถือหั้นแหละ ก็หลายอย่างใช้เนาะพ่อพี่น้อง ใช้ภายในครอบครัวนะใช้ เสียค่าไฟค่าหยังหั้นแหละ มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆก็ได้ มันก็เสียค่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละไปตลาดตะดีก็ไปเรื่อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ สาวเงินก็พอได้ เอฟ ซี ได้ที่ช่วยเหลือสาวเงินมาเลยตลอดเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบบุญขอบคุณเป็น อันจากใจอีนี่เนาะพี่น้อง สาวเงินก็บ่ฮู้ว่าสิขอขอบบุญขอบคุณจั่งใดเด้เนาะเพิ่นก็ช่วยเหลือสาวเงินมาโดยตลอดเนาะก็พอได้เงินเพิ่นได้ที่ใช้ภายในครอบครัวตอนนี้เนาะก็ซื้อซื้อกินได้พี่น้องเอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ สาวเงินแรกๆว่าสิโฮมไว้เฮ็ดห้องน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็สิบ่ได้เพราะว่าเงินสาวเงินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ยังเหลือก็ละพันนี่แหละพอได้แต่ซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็ใช้จ่ายเนาะ ว่าตอนนั้นว่าสิโฮมไว้เฮ็ดห้องน้ำก็สาวเงินก็ เป็นพี่น้องเอ้ยไปหาหมอก็มันก็บ่ได้ว่า อัน บ่แม่นสิว่าเบิดทีละร้อยสองร้อยเนาะเบิดเทื่อ พันสองพันพี่น้องเอ้ยสองพันปลายเนาะสองพัน สองพันกว่าบาทพ่อแม่พี่น้องไปหาหมอรุ่นก่อนนั่นก็เนาะพอไปหาหมอแล้วก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาหมอแต่ละเทื่อก็เบิดสองพันสองพันกว่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ลาวเนาะ ก็แล้วแต่เนาะโรงหมอโรงหมอเมืองธรรมดาก็ แต่ว่ามันบ่ค่อยดีเพราะใดหรือว่า อันเครื่องกวดมันมันบ่ครบอะนะพี่น้องเครื่องกวดบ่ครบมีแต่เพิ่นเล่าเอาแล้วก็แบบว่าเพิ่นวางยาให้กินซื่อๆมันก็บ่แพง แต่ว่าเราไปแล้วมันบ่ดีอะนะค่อนข้างที่ไปหลายเทื่อแต่ว่ามันบ่ดีแต่ว่าเรานับถือโรงหมอที่เราไปแล้วแพงแต่ว่ามันก็ เรามาแล้วมันหายมันดีหั้นนะเราก็มั่นใจนำเพิ่นน่ะเนาะเพราะว่าเคยดีเคยเซาญ้อนเพิ่นสาวเงินก็ ไปหาหมอหมอนั่นเนาะถึงสิแพงส่ำใดกั้นน้ำตาส่ำใดก็ไปนะพี่น้องเพราะว่าเคยดีเคยเซาญ้อนเพิ่นเนาะไปก็แบบ มันดีขึ้นนะแต่ว่าไปหาหมออื่น มันจักแนวใดพี่น้องเอ้ยมันบ่มั่นใจนะบ่มั่นใจแล้วก็บ่ดีเนาะบ่เคยดีเคยเซาหั้นนะ อีกอย่างเพิ่นก็บ่มีเครื่องกวดครบคือว่าแหละไปแบบเทื่อบางเทื่อเพิ่นโรงหมอน้อยๆนะโรงหมอในบ้านนี่เนาะโรงหมอแบบน้อยๆดีนะ ค่าใช้จ่ายก็บ่แพงแต่ว่าแบบเพิ่นเล่าเอาอะนะพี่น้องหรือว่า เบิ่งอาการเด็กน้อยเพิ่นก็วางยามาให้กินจั่งซี้ยาก็ ขายในห้างทั่วไปหั้นแหละยาเพิ่นวางให้แต่อันนี้ยาเพิ่นแบบ เพิ่นอีเพิ่นเว้าคือเอามาแต่เพิ่นมาแต่ฝรอกฝรั่งหรือว่ายาดีเลยแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นวางให้กินเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรแต่เราก็นับถือเพิ่นเนาะเคยดีเคยเซาญ้อนเพิ่นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเงินก็เอาเงินนี่แยกไปแล้วพี่น้องให้อ้ายสองพันสาวเงินเก็บไว้พันเดียวพอ ได้เงินมาก็มีแต่แนวฮักแนวเพเนาะมีแต่ ใช้จ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำใดก็ยังบ่ทันได้แปลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เหล้าเข้าสาวเงินก็เพไปเลยพี่น้องเหล้าเข้าก็ไว้ บ่ได้ไว้เหล้าเข้าแล้วไว้เฮือน อันเข้าก็ได้ เหล้าเข้าก็เพไปได้ว่าสิม้างเหล้าก็ยังบ่ได้ม้างพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเงินก็สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยสนับสนุนที่คอยติดตามสาวเงินมาโดยตลอดเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นกำลังแห่งมงแห่งใจสาวเงินต่อไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สาวเงินสิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอตัวลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ